ฮัลโหลคุณนาดิฉันไปนั่งดูซีรีส์ม่านมุกม่านหยกมา1 EP ถ้วน วันนี้ก็เลยจะมาเมาเมาไม่มอยสั้นๆละกันนะทุกคนเราไปดูมารู้สึกชื่นชอบมาก สิ่งแรกที่ชื่นชอบคือนางเอก มีความทรหดเหลือเกิน เพราะเราชื่นชอบอะไรที่แบบว่านางเอกจะต้องมีความสู้คนนางเอกจะต้องมีความแบบรันทดนางเอกต้องมีความสู้ชีวิตเรื่องนี้คือสุดๆพอเปิดมาใน EP แรกก็คือนางเอกโดนหยุมเลยค่ะ โดนหยุมโดนลากโดนถีบนะ มาครบหมดเลย เปิดเรื่องมาค่อนข้างที่จะประทับใจนางเอกเป็นทาสแล้วนางเอกเนี่ยจะต้องหาไข่มุก เพื่อที่จะส่งไข่มุกบรรณาการไปยังที่ต่างๆบาบาอะไรเงี้ยทุกคนนางเอกออกจากการเป็นทาสไม่ได้ แต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนางเอกได้รับข้อเสนอว่านางเอกเนี่ยถ้าไปหาไข่มุกที่มันแบบเม็ดใหญ่เป้งๆได้นะที่ทะเลแห่งหนึ่งที่มันลึกมากอันตรายมากเนี่ยถ้าสามารถทำได้ก็จะได้ใบไถ่ตัวเพราะนางเอกก็ยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าทำได้ก็ขอใบไถ่ตัวนะอะไรเงี้ยโอเคนางเอกก็รับลงตกลงปรงใจบาบาอะไรเงี้ยนางเอกก็ได้ไข่มุกนั้นมาผลสุดท้ายปุ๊บอะไรปะ มีการกันซีนเกิดขึ้น feel แบบว่าไข่มุกที่ได้มาปุ๊บมีการสลับนางเอกแบบว่าบ่ได้หาหรือยังไงบาบาจริงๆนางเอกหามาถ้า get feel ปะมาซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจที่น่าติดตามว่านางเอกจะหลุดจากการเป็นทาสได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้คือเนื้อเรื่องคร่าวๆโอเคไหมนั่นคือทุกคนต้องไปดูแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจกับการเปิดเรื่องเลยคืออะไรรู้ปะคุณนาภาพงานภาพสวยมากคุณนาเอาดีๆฉากเฉิกที่เขาจัดคืออลังการงานสร้างมากคือแบบเป็นงานละเอียดงานละเอียดแล้วงานแบบงานจริงจังเลยเนอะงานผ้าหน้าผมถูกต้องฉากถูกต้องสีเสียงแสงเสริงบาบาถูกต้องและที่สำคัญคืออะไรซีนที่เขาดำลงไปในน้ำคุณนาประทับใจมากเจ้ารู้สึกลงไปในน้ำสวยจิ๊บหายหอยหลอดปึ้ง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 ประมาณนี้คุณนาถ้าฉันลงไปในน้ำคือเป็นผีแล้วค่ะโอเคไหมคือเรื่องนี้มีการว่ายน้ำจริงกันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่รู้สึกประทับใจกับซีนที่ลงน้ำคืออะไรรู้ป่ะข้างล่างมีการจัดฉากแน่นอนว่ามันต้องมีการใช้แบบ green screen เข้ามาแหละแต่เขาทำให้นักแสดงลงไปในน้ำได้แล้วยังคงแบบเนรมิตใต้ทะเลออกมาได้สวยมากอันนี้ชื่นชมอันนี้ประทับใจมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองไปดูโอเคไหมเราก็จะไปดูเรื่อยๆพอดูเรื่อยๆเรารู้สึกอย่างไรก็จะเอามาเมาส์แบบนี้โอเคไหมตามนั้นนั่นคือ EP ที่1ถือว่าทำให้เราประทับใจนะกับเรื่องราวแล้วก็งานภาพต่างๆนานาโอเคไหมแต่เรื่องราวดราม่าอะไรเงี้ยเรายังไม่เห็นอ่ะเราต้องไปรอดูต่อเดี๋ยวไว้ดู EP ที่2แล้วฉันรู้สึกอย่างไรเดี๋ยวมาเมาส์กันแล้วฉันชอบซีนไหนใน EP ที่2เดี๋ยวมาเมาส์กันโอเคไหมวันนี้แค่นี้บาย